แล้วปีใหม่เจ้าก็มาหลอดมาถึงมาตึงลูกหลานทั้งหลาย ลูกหลานทั้งหลายก็บ่ละเอียดยังรีบบัดรีบเห็นยังป่าเบนี้ก็ได้ตกแต่งน้อมนำมามีตึงบุพาลาตาดอกดอกเข้าดอกดอกไม้น้ำข้าวมิ้นส้มป่วยเลยธูปเทียน เอามาถ่ายเป็นก้อนหน้าน้ำตาล มาเต้าแต่นั้นมีตั้งโภชนะข้าวน้ำอาหารเอามาถ่ายเป็นตาล ให้ฟื้อเฒ่าฟื้อแก่ให้พ่อแม่เลยทั้งหลายตั้งให้วันไปหน้าก็คือลูกเต้าหลานเรียนอายุมั่นยืนยาวคืออายุได้ร้อยสาวขบเข้าคือหลวงพระเจ้าอริยวิไตรตนจะลงมาไปหน้าแต่เนื้อเต็มแต่ดีดีสปีติโยคือเป็นขวาห้าวเลยผิวพอง คือสู่เจ้าก้อยน้องเขาผ่านมันว่าสู่เจ้ามีลูกมีหลานก็ขอให้สอนอยู่ถ้อยฟังกรรม มันว่าสู่เจ้าจะคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมดังปรารถนาไปใจใจ มันว่าสู่เจ้าตกน้ำก็บ่ให้ได้ไหลแม่นว่าตกไฟก็บ่ให้ได้ไหม แม่นเป็นเพียที่เมื่อไข้ก็ขอให้ปันห้องปันหายแม่นว่าสู่เจ้าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็ขอให้แพร่หลายเต็มคอกแม่นว่าสู่เจ้าไปทางวันตกวันออกก็ขอให้ได้ปิดคอกขึ้นมา แต่เนื้อแต่งแต่ดีดีสัพพิติโยมิวาสันตุสัพพะโลโกมินาสันตุมาเตปะบาตวันตะลายโยสุขีติคานุโค อภิวะอภิวาทานะติดิสังโลจตาโลธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง ปะลังไตวัตุตานังนิปานังปะดมังสุขัง
สา ธุ